คราวนี้2-3คลิปที่แล้วเราพูดถึงงานในรูปแบบต่างๆนะคะ คราวนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลง พลังงาน ในรูปแบบที่เกิดขึ้นจาก ความแตกต่างของอุณหภูมินะคะ เราจะเรียกการเปลี่ยนแปลงพลังงานอันเนื่องมาจากความแตกต่างของอุณหภูมิว่าความร้อนนะคะ อาทิเช่นถ้านักศึกษามีวัตถุ 2 อันนะประกบติดกันนะคะ วัตถุอันที่ 1 อุณหภูมิ T1 นะคะ สมมุติว่าสัก 30 องศาเซลเซียสอย่างเงี้ยค่ะ อุณหภูมิ T2 สมมุติของวัตถุตัวที่ 2 เท่ากับ 60 องศาเซลเซียสนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือวัตถุ 2 อันนี้จะมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวัตถุ 2 ตัวนี้สามารถถ่ายเทพลังงานซึ่งผ่านกันได้นะคะ เราก็จะได้ว่าพลังงานที่เปลี่ยนแปลงในวัตถุทั้ง 2 อันเนี่ยค่ะ ก็คือความร้อน เข้าใจนะคะ ทีนี้เรามาดูเครื่องหมายตัวความร้อนเนี่ยใน เราจะใช้ตัวแปร Q เล็กนะคะ แทนความร้อน ซึ่งเราต้องพิจารณาเครื่องหมายของมันก่อนนะ เพราะว่านี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทอร์โมไดนามิกส์นะคะ เครื่องหมายถ้าเกิดสมมุติว่าระบบของนักศึกษาที่นักศึกษา ศึกษานะคะ เช่น เป็นระบบครูวาดเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นระบบนะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าระบบคายความร้อนนะคะ ระบบคายความร้อน คายความร้อนออกมานะคะ เช่นถ้านักศึกษามีน้ำร้อน แล้วนักศึกษาก็เทใส่แก้ว แล้วนักศึกษาจับแก้วดูนะคะ นั่นคือระบบคายความร้อนออกมานะคะ เราก็จะให้เครื่องหมายของความร้อนนั้นเป็นลบ ถ้าเกิดสมมุติว่าระบบดูดความร้อน อาทิเช่น ถ้าเกิดสมมุติว่านักศึกษา เอาสารละลายในแก้ว แก้วน้ำนะคะ แล้วนักศึกษาละลายสารสักตัวหนึ่ง สมมติละลายสาร A แล้วกันนะคะ ละลายน้ำ แล้วปรากฏว่าจับแก้วแล้วแก้วเย็นอย่างนี้ค่ะ แก้วเย็นนะคะ แสดงว่าระบบซึ่งก็คือสารที่ละลายอยู่ในน้ำเนี่ยดูดความร้อนเข้าไปนะคะ ดูดความร้อน เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะดูดคือดูดจากแก้วก่อน เพราะฉะนั้นถ้าดูดความร้อนเราก็จะให้ค่า Q หรือค่าความร้อนเนี่ยเป็นบวก โอเคไหมคะนะ ทีนี้นะคะ การคำนวณค่า Q นี่หรือความร้อนนี่คำนวณง่ายมากนะคะ Q ถ้า Q เป็นความร้อนที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสถานะ อาทิเช่นนะคะ นักศึกษามีน้ำที่เป็นของเหลว และนักศึกษาก็เอามันไปต้มจนน้ำนั้นกลายเป็นสถานะแก๊สทั้งหมดนะคะ นักศึกษาสามารถหาความร้อนที่ทำให้น้ำเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นแก๊สนะคะ คุยตัวอย่างเฉยๆนะ คืออะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องจากของเหลวไปเป็นแก๊สนะ ก็เราจะได้ว่าความร้อนเท่ากับ มวลคูณด้วยความร้อนแฝงของการเปลี่ยนสถานะนะคะ หรือว่า L นะ มีหน่วยเป็นจูลต่อกรัม อันนี้ก็คือมวลเป็นกรัมนะคะ มวลเป็นกรัม นั่นคือแบบแรก ทีนี้ถ้านักศึกษาต้องการคำนวณ Q เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอาทิเช่นนักศึกษามีน้ำที่เป็นของเหลวอยู่สัก5กรัมอย่างนี้ค่ะแล้วนักศึกษาก็วัดแล้วว่าน้ำมัน10องศาทีนี้นักศึกษาเอาไปต้มน้ำ5กรัมเนี่ยต้มให้เป็นอุณหภูมิ100องศานักศึกษาจะคำนวณความร้อนที่ต้องใช้ได้นะคะเราก็จะได้ว่า Q หรือความร้อนเท่ากับมวล คูณ ms delta T นะคะหรือว่ามวล m คือมวลนะคะเป็นกรัม S คือความร้อนจำเพาะของสารนะเป็นค่าคงที่เฉพาะสารแต่ละตัวนะคะมีหน่วยเป็นจูลต่อกรัมคูณด้วยเคลวินนะคะ แล้วก็ delta T delta T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปอาทิเช่น ถ้าในอันนี้ก็คือ100ตั้งนะคะลบด้วย10นะก็จะกลายเป็นคำนวณหาความร้อนออกมาได้นะคะมาดูตัวอย่างโจทย์ให้ชัดเจนนะคะมี2ตัวอย่างง่ายๆนะคะตัวอย่างที่1นะคะครูสมมุติว่า ตัวอย่างที่1นะคะจงหาค่า Q ของการเพิ่มอุณหภูมิของน้ำนักศึกษาเห็น keyword ปุ๊บว่าเป็นการเพิ่มอุณหภูมินักศึกษาก็ต้องนึกเลยนะคะว่ามันคือ Q เท่ากับ ms delta T เพราะว่าเพิ่มอุณหภูมิถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะเขาบอกว่ายังไงของน้ำจำนวน 1.5 โมลอุณหภูมิจาก 0 องศาไปเป็น 25 องศาที่ความดันปกติ เมื่อความร้อนจำเพาะมีค่าเท่ากับ 4.184 จูลต่อกรัมต่อเคลวินเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้เลยว่าจากสูตรนะคะจาก Q เท่ากับ ms delta T นะคะ ทราบ delta T ไหม delta T ทราบนะคะ delta T ก็มาจากอุณหภูมิ สุดท้ายลบอุณหภูมิเริ่มต้นนะคะจะลบกันในหน่วยของเคลวินหรือว่าในหน่วยของเซลเซียสก็ได้เพราะว่า เดลต้าของอุณหภูมิมันจะเท่ากันทั้ง2หน่วยนะคะในที่นี้ครูใช้เป็น25 องศานี่ก็คือ298 เคลวินถูกไหม ลบด้วย0องศาก็273นะคะเคลวินนะลบกันก็ได้25 เคลวิน สิ่งที่นักศึกษาทราบแล้วคือเดลต้า T S ทราบไหม S เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับโจทย์บอกแล้วว่าความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ 4.184 ก็ใส่เข้าไปนะคะจูลต่อกรัมต่อเคลวินนะคะ M เนี่ยแหละที่ยังไม่ทราบเราทราบแค่ว่าน้ำเนี่ยมัน 1.5 โมล เพราะฉะนั้นเราคิดในใจก่อนเราคิดข้างๆนะคะน้ำ 1.5 โมลนะคะทำเป็นกรัมได้กี่กรัม ทำเป็นกรัมนะคะ ทำเป็นกรัมนักศึกษาก็แค่คูณด้วยอะไรคะคูณด้วยมวลโมเลกุลนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าน้ำ 1.5 โมลเนี่ยก็เข้ากับ 1.5 โมล คูณด้วย 18 กรัมต่อโมลนะคะมวลโมเลกุลของน้ำคือ 18 กรัมต่อโมลเพราะฉะนั้นเราจะได้เลยว่า เท่ากับ 27 กรัมถูกไหมน้ำ 1.5 โมลคิดเป็น 27 กรัม ได้แล้วนะคะ เมื่อได้ค่าตัวแปรครบทุกตัวก็แทนค่าค่ะ เราก็จะได้ว่า Q ของนักศึกษาเท่ากับ 27 กรัมนะคะ แล้วก็คูณด้วย S ก็คือ 1.184 จูลต่อกรัมต่อเคลวินนะคะ แล้วก็คูณด้วย 25 นะ เคลวินนะคะ จิ้มเครื่องคิดเลขออกมาได้คำตอบเลยนะคะ คือ 2,824.2 จูลค่ะ ตอบ ถูกไหม นะคะ มาดูตัวอย่างถัดมา ตัวอย่างถัดมาก็ไม่ยากนะคะ ตัวอย่างถัดมาบอกว่าจงหาค่า Q ของการหลอมเหลวของน้ำแข็ง นักศึกษาดูหลอมเหลวของน้ำแข็ง หลอมเหลวเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องคิดในใจเลยว่าอ๋อต้องใช้ Q เท่ากับ ml นะคะจำนวน 0.5 โมลที่ความดันปกตินะคะ เมื่อความร้อนแฝงของการหลอมเหลวมีค่าเท่ากับ 0.335 นะ ความร้อนแฝงของการหลอมเหลวตัวแปรก็คือตัว L เพราะฉะนั้นให้จำนวนโมลมา 0.5 โมล ให้ตัว N มานะคะ ดังนั้นนักศึกษาก็ตั้งก่อนว่าจากสูตร Q เท่า Q ตัวเล็ก Q เท่ากับ ml นะคะ ทราบอะไร ทราบ L ว่าเท่ากับ 0.335 กิโลจูลต่อกรัมนะคะ สิ่งที่นักศึกษายังไม่ทราบก็คือ M เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ นักศึกษาก็แปลงก่อนนะคะ น้ำ 0.5 โมลนะคะทำเป็นกรัมก็เหมือนเดิมค่ะ มองเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึงขยับจะได้มองเห็น ก็น้ำ 0.5 โมลเป็นกรัมนะคะ เราก็จะได้ว่าน้ำเท่ากับ 0.5 โมล น้ำก็มีมวลโมเลกุล 18 ใช่ไหมกรัมต่อโมลนะคะ คูณกันแล้วก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 9 กรัมนะ ได้แล้วนะคะว่าคือ 9 กรัม เพราะฉะนั้นได้เลยนะคะ แทนค่าค่ะ แทนค่า จะได้ว่า Q เท่ากับ 9 กรัมนะคะ คูณด้วย 0.335 นะคะ กิโลจูลต่อกรัมนะ จิ้มเครื่องคิดเลขออกมาได้ 3.015 กิโลจูลค่ะ ตอบได้เลย เสร็จ